ขาวคือแบบว่า
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ วันนี้เรามีหัวหน้าแก๊งพาไปเที่ยวครับ สวัสดีน้องเจนนะครับผม วันนี้หัวหน้าแก๊งจะพาไปเที่ยว
ยองยาว เออเปิดหูเปิดตา
พาไปเที่ยวไซค่อย หาติดตามครับ
มาลักพาตัวเด็ก
ลักพาตัวเด็ก
นะแต่แต่อย่าไปบ้านบางแคนะเพราะว่า
ฮะ
มันเต็ม
เอาอุตส่าห์คิดไว้ในใจ
มันเต็มแล้ว
เขาไม่ให้ไปเขา
ฮะ จะไป อ้าว
เขาไม่ให้เข้า
อันนี้
อันนี้องครักษ์
ที่จริงหนูต้องถือธงเนาะ
เออ
เออ
ธงนำเนาะ
ถือธง
เป็นไกด์เนาะ
ไปเที่ยวไสครับพี่น้อง หาเบิ่งครับ โอ้
นี่เราต้องขอบคุณเนาะลูกสาวคนสวย
อืม
พาคุณแม่ไปเที่ยวมา
พาออกจากถ้ำ
มันว่างเด้มันบ่ได้ไปไส
เออ
แต่ละมื้อว่าง ว่างบ่ได้ไปไส
เป็นคนว่างที่ยากจนแต่ว่าไม่ร่ำรวย
เออ ไอ้สามนั่งหลังก็ได้มั้ง
โอ้เดี๋ยว อันทาจะเข้าเดี๋ยวบ่
ยังอีก
ข้าวหนึ่งลืมแว่นตาไอ้
เอาคืนคืนคืนไปสามไอ้สามต้องเข้าฟังนั่น
ได้ค่ะ นั่งได้ ได้ได้ไหม
โอ้ ต้องออกรถตู้เฮ้ยต้องเอารถตู้มา
มีแต่คนตัวนะเออต้องเอารถตู้
ต้องเอารถตู้มาเด้นี่
โอ้ยรถสวยจังเลย
เอาอันนี้เอ่อเหวี่ยงไปข้างหลังก็ได้จ้ะ
ผลปาดอันนี้เราก็จะไปถ่าย MV เหมือนกันนะครับ เขาเขา
MVB
เฝ้านอนคอยอยู่ที่บางแค
ถ่ายอัน เขาถ่ายอันผัวนอกสมรสเขาถ่ายอัน
เอาคุณแม่ไปใส่ละ
เอาแว่นตามานะ
อ๋อลืมนั่งกันได้อยู่ใช่ไหมนี่
ใส่ตา
ได้ครับ
เนาะ
เขาจะไปใส่เกาะ เดี๋ยวเราคอยติดตามเนาะ
อุ้ย เดี๋ยวค่อยติดตามเราต้องแบบ
รอเซอร์ไพรส์
เราต้องแบบนิดนึง
อืม
ว่าพาไปกินอิตาเลียนดอก
มาครับพี่น้องวันนี้เรา โอ้มาอีนี่ตัวนี้มักเซอรี่
เชอรี่ ลองก่อนว่า
ขอบคุณ
อืม
ชอบไหม
ครับ เชอรี่
จับเจ้า
เอาเอาคนละโดดเนี่ยกลางๆกัน
อืม เปล่งฟันมาใหม่เปรี้ยว
ถุงเป็นพัน
ไป
อืม
อะ
หืม
พันกว่าบาท
อันหนึงนี่บ่
ถุงใช่ถุงน้อยๆเนาะ
มาแล้วบ่มา
อะไรอ่ะ
เชอรี่
เอาเอาเม็ดก็คายในทิชชู่ก็ได้นะหนุ่ม
เอาแว่นตา
บ่มีถุงไหมนั่งได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
ได้ครับได้
สามคือรถบาทเดียววูบเลยนะ
บอก
ก็เบาบาไปสามหายสามตัวน้อยๆหนึ่ง
กินได้เลยค่ะ เอามาให้กิ
เปรี้ยว
น ร้อนไหมข้างหลังแอร์เดี๋ยวหนูเปิด
ถึงถึงครับถึงถึง
ผู้เด็กปิดวะร้านแน่ๆ
อืม
รถจะหกสักหน่อยนะคะ
ใส่แว่นตา บ่ใส่แว่นตามันเห็นเลียวบ่เห็นไก่
let's go
สิไปกระทา
แดดไหม
ไปใช้กระถาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
กดติดตามตอนต่อไป
ปกติบ่ค่อยไปไสเด้เนี่ย
แม่น
คำหยุดหลายมื้อซื่อ
ปกติแม่โดมยังบ่ไปใส่เลย
เนาะ
มีแต่กับลูกกับเต้า
อืมมื้อนี้ทิ้งลูกทิ้งเต้ามือนึง
อืม
เออ
ผ้าเสื้อผ้าก็ใส่ตัวเก่าเอา
ไปปล่อยว่าเฮาสิพาไปเฮาไปเที่ยวพะนะที่ไหนได้สิพาไปปล่อยบ้าน
พื้นๆ
เดี๋ยวพาไปโอ้
บางแค
บ้านบางแคนะครับนี่
อืม
พาไปหลอกขาย
สองเฒ่านี่สิไปบ้านบางแค
ปล่อยบ้านบางแคพะว่า
อืม
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่พาแบบว่า
ไปนอน
แม่แม่
โซเฟอร์
ยามนอน
ไอ้บีไปใส่บี บีเฮ็ดงานบ่
บีทำงานค่ะ
อ๋อ
แม่หนูเป็นคนว่างงานที่ยากจนเ
สามแน่ไอ้สามแน่
มันรถแรงก็เป็นอย่างที่ค่อยให้
อิหยังเกาะ
รถแรง
เอาโซฟี
รุนแรง
เขาจะพาไปผูดบ้านบางแคนะครับวันนี้
อืม
จะพาทุกคนไปปลด
ที่แรกที่แรกเจนสวดที่สวดไปแต่ว่าเดี๋ยวว่า
แดดเนาะ
พี่สาวมึงอย่าเหลียวเบิ่งหน้าแม่อะไร
ขอยว่าโอ้ขอยบ่ไหว
เออพักค่ะ
พักขาปวดขา
เดี๋ยวหนูถามยาให้แล้ว เดี๋ยวหนูไปดูให้
เอาอันมือนั่นเต้นจบว่าจบมันนี่ออกไปออกไปเต้ยโต้ยี่สิบกว่าก่อนฉากแรกนะแม่
โอ้ย
บ่ได้บ่ได้ลงมาจนว่าเต้ยล่าโอ้ย
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง
จะพาไปตรงน
สุดยอดเลยี
้อืม
เมื่อวานฝนตกบากแห้ง
โอ๊ยก็บ่ได้ยาแม่พรตายคักข้อย
ยังเกาะ
บ่ได้ยาอีแม่พรปิยพรตายคักๆเลยมื้อนั้นมื้ออยู่แหลมชิบ้านหนอง
บ่ ยาหยัง
ยานวดห้องยานวดจ้ะ
ปือนั่น ยานวดยากินโอ๊ยว่ามันคนสิเป็นรอย
อ๋อ
โทรถามร้านแป๊บนึงนะคะซึ่งก่อน โอ้โอ้คือดังแท้
นะหนวดบ่ได้โกนสามกินข้าวไปนี่
ยังเอาตื่น
สามสามกินทุเรียนไป
กูกินได้น้อยเดียว
ผู้ใดกินบัดนี้
ภาษา
กลับเลยค่ะ
ตื่นแล้วพากันบ่หลับบ่นอนเนาะ
อืม
พากันเลาะว่าซั้น
เวลา
พากันไปใส่มา
ไปไป
จัก
ก็จะไปตอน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 เย็นนี่แหละเพราะว่า
ดึกหน่อยก็ได้
ไปไหนไปไหน
ประประมาณสี่ทุ่มพุ่นล่ะไม่ครับก็นั่น
จะไปไหว้พระพิฆเนศ
โอ้ ไปนำแหน่ไปนำแหน่
ไปไหม
อ๋อ อยู่ห้วยขวาง
ไป
ไปไหมอยู่ห้วยขวาง
ใช่ไหมคะ
ไกลไหมจากนี้ไปห้วยขวาง
ก็ไม่
ไม่ไม่ไกลไม่ไกลบ่ไกล
อืม ไปอยู่ไปอยู่อยากไปไหว้อยู่
เอ้าคือว่าปิด
เอาไปดึกๆก็ได้ ไปดึกๆก็ได้
บ่ก็ประมาณสามทุ่ม
อืม
ใช่ใช่
สามสามทุ่ม
โอ้ย สามทุ่มเราหลับแล้วแหม
หนูเช็คร้านแป๊บนึงเพราะว่ามันไม่รับมันปิดหรือเปล่า
สามทุ่มหรือเที่ยงคืนก็ได้เห็นบ่เราไปคันเราเลิกงานเราไปก็ได้อ้ายดึกๆไปก็ได้
แม่น
วันนี้เราจะไปไหนครับ
จะนอนอีกตื่นหนึ่งก็ได้
ใช่
เราไปแบบไปแล้วไป อั่น ยามดึก อั่น อั่น
คนจั่ง
คนมัน
ถนนมันบ่หลาย
บ่หลายเนาะ
โล่ง
ถนนโล่ง
แม่นแม่
ถนนมันโล่งมันงาม
ทำไมหนูชอบเจอแต่แบบนี้จัง
เจออะไรอะ
เป็นว่าเขาคุยบ่รู้เรื่องน่ะแม่อ้าย
เอา
ไป ไปคุยนำเขาหยังเขาคุยบ่รู้เรื่อง
บ่เดี๋ยวก็เลยบอกพยายามที่สิบ่คุยบ่รับมันนี่เคยรับอยู่เทื่อนึงเนี่ย
เอาคือว่าปิดร้านนี่อุ้ย
คือว่าเป็นบ่รู้เรื่อง
ร้านไหนปิด
ร้านที่หนูจะพาไปก๋วยเตี๋ยว
ไปร้านอื่น
ร้านอื่นก็ได้
ใช่ไหม
เป็นคืออยากไบโพล่าจักหน่อยจั่งซี้
ไม่รู้สึก
หรือจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ตลาดนั่นเลยจะทนไหวไหม
ไปโลดไปโลดไปโลด
เออมีอะไรก็กินอะไรตรงนั้นแหละ
โอเค
อืม
ไม่บอกว่าไปไหน
อืม
นั่นแหละ
ไปไหนก็
พาไปไสก็ไปโลด
เอาไปเอา
ขายคือสิบ่ได้จักบาทดอก
มาบอกว่า
นี่ อันนี้ก็แฮ่งก็บ่ได้จักบาททางหลังนี่
สองคนนี้สองคนนี้ไม่ได้ราคานะแต่คนนี้สิชั่งน้ำหนัก
เออ
เขาได้ราคา
เนื้อมัน
โลละพันโลละพันสอง
เนื้อมัน
โลละพันสอง
เนื้อแคนให้ได้น่ะ
เนื้อแข็งแต่นั่น
เขา เขาเอาไปให้แขกสามพรานเนาะ นครปฐมเนาะ
ที่สาม
ไปเดินแมคโครเห็น
วันนั้นจบคอนเสิร์ตก็มีนวลเนียตีกันข้างหน้า
ไป ไป
ครับมื้อนี้เราสิไปเลาะนะครับ
ไปเดินแมคโครไปซื้อแขมาผัดให้พ่อใหญ่กิน
เอา
ซบดีกับอั่นกับเลาไปอั่นมินิคอนเสิร์ตเลยบ่ได้ซื้อ
ฝนสิตกเดะนี่
เอาก็ดีไปถึงแล้วก็
สั่งข้าว
เบิ่งแหน่ผื่นขึ้นในคอนี่เต็ม
เที่ยว
ไปที่สั่ง
อยู่
โอ้ย
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่เก้านี้หมอชิดนะครับ
มานะครับเด้อมาหาเนี่ย
เก้า เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอีกสี่มือก็เดินทางกลับอีสานแล้วพี่น้อง นี่โซเฟอร์เฮาครับผม
โซเฟอร์คนสวย
โซเฟอร์สุดสวย
โซเฟอร์นี่เบียกบการงานบ่สร้างครับ
ผมมีเวีย
เลาะอย่างเดียว
แต่ละวันว่างมากเลาะอย่างเดียว
เลาะอย่างเดียว
ไม่นางคำเลาะไม่ยังตื่นมาเลยหาแต่แนวเลาะ
อืม
ตื่นมาหาแต่แนวเลาะ
ไอ้ดมแล้วคือผู้เฒ่าอีหลีเนาะ
เอาคือว่า
ใส่แว่นแฮงคือผู้เฒ่า เสื้อสีโตเลยบ่ได้เลยเนาะ
น้องเศร้าเครียดนะ
เนาะ
ได้คันเขาบ้านได้
เสื้อ
เจ้าเป็นลูกค้า VIP ข่อย
บ่ได้เข้าบ้านอีกแล้ว เดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าเราจะไปไหนนะครับ
ได้ยาก
กดติดตามตอนต่อไป
เครียด
เขามาถามเลย
แนวกินหลายหลาย
ไหนเออครับ
เก็บรถเก็บยังเขามาถามเลย
แนวกินสองสองฝั่งนี่หลายหลาย
นี่แหละครับบ่เคยอั่นบ่ได้ออกมาจากเทื่อเนาะมื้อนี้
หลาย
โอ้ยลุงยางหอดผุนไอ้คุณหอดไฟแดง
ลาดลงลาดหน้านี่พี่น้องนี่นี่เขาเรียกว่าลาดพร้าวซอย101บ่
ซอยนี้น่ะ ร้อยหนึ่งแม่น
โอ้ของกินหลายแต่บ่เคย
ซอยซอยนี้ของกินหลาย
บ่ได้ย่างมาฮอดพี่จักเทื่อโอ้ยพี่น้อง
เยอะ
เรามาซื้อรถไฟพอพีรานีนี่
ใช่ คนมาอยู่หลายแถวเนี้ย
บ่
นี่อย่างนั้น
มีคนอีสานแน่เนาะอยู่เนาะ
มาซื้อรถไฟ
อืมคนอีสานอยู่
อุ้ยการยาวแต่เสียบแท้
ข้าวมีหมด
บูตุเอาก็ถือสันแม่นบอกการยาวค่ะคุณแม่
อิหยัง
การคือยาวเลยสนะ
หมอนทองอะล่ะ
เลี้ยวขวาหลังสี่แยก
เขาต่อ
หมอนทองแต่
บอก
สไวพลาซ่าทางด้าน
ว่าเขาห่อก้านไว้
เขาต่อการมัน
ขวาไปยังลาดพร้าวหนึ่ง
เขาแอบเกีย
เขาเขาเขาแอบ
ศูนย์หนึ่ง ซอยสามสิบเก้า
โอ้
เพราะว่าคันนั้นหมอนทองหน่วยมันสิกลม
คันให้เรามาเราไปบ่ถูกเดะนี่
อ้วน
ไปบ่ถูกไสเอาโลด
ก้านยาวหน่วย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 มันจะกลม
ต้องเรียนรู้หนูนะ
อืม
มันจะบ่มี
เพราะ
แต่ว่า
เหลี่ยม
ว่า
ขับได้แต่ว่าไปไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้จักทาง
นี่เดี๋ยวจะมาซักผ้า
เขาบุญ
ไหนไหนสาม
ปาด
ซัก
ย่างมาไกลปานนี้เกีย
ปาดยางมาฮอดพี่น่ะ
บ่
ว่าคือผักอันยัง
ซักแล้วก็อบแล้วก็แล้วเลยแหมซัก
โอ
อ๋ออบแห้ง
้
สามร้อยเมตรเลี้ยว
มันบ่
ซักอบแล้วก็พับเลย
ขวาไปยังซอย
โอ้โอ้มื้อ
แม่
ลาดพร้าว
แลงแม่นบ่
อบบ่ต้องตาก
เจ็ด ซอยลาดพร้าว
ครับกลับ
โอเค
แปดสิบเจ็ด
มานี่ล่ะ
โอเค โอเค
บ่ต้องตากบ่ต้องตาก
แจ๋ว มันหยอดเหรียญคือกันบ่
เดี๋ยวจะ
ไปเรื่อยๆขึ้นรถคายโองครับพี่น้อง
นี่นี่มาเล่นฟิตเนสกันนะ
โอ้ย
โอ้ ย จะเป็นคนกรุงเทพดิ
อย่าว่าเล่นฟิตเนสเถอะแต่ย่างก็บ่ไหวอยู่
หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านเขาพาไปเลาะไปเฮ็ดอั่นพาสปอร์ตอยู่อั่นกรมศุลกากรอยู่อั่นคลองเตย
อืม
ผู้ใด
ยายเต๋าพาเต๋าไปเฮ็ดอั่นพาสปอร์ตเฮ็ดเสร็จก็นั่งอั่นรถไฟฟ้าใต้ดินมาลงอั่นลาดพร้าว
อืม อืม
เลี้ยวขวาไปยังซอยลาดพร้าวแปดสิบเจ็ด
โอ้มาลงอั่น ลาดพร้าวล่ะ
ซอยลาดพร้าวแปดสิบเจ็ด
แล้วก็นั่งรถเมล์
ถามข้อมูล
แล้วเลี้ยวซ้ายหลังจากร้านชอบชาลาดพร้าว
ซอยลัดเพา
พูดถึงมันก็น่าทำไว้อยู่นะพาสปอร์ตเนาะ
แปดสิบเอ็ด
ทำไว้ก็ดี
ทำไว้ก็ดีไปลาวไปอะไรมันก็เที่ยว
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวมา
เอ่อ
สบาย
เที่ยวหน้า
มันได้หาไม่เดี๋ยวนี้มันได้จากปีเหรอหาปีปะ
ห้าปีห้าปี
เฮ็ดยากบ่
เดี๋ยว
มืดแล้วค่ะ
ไม่ยากไม่ยาก
แป๊บเดียวค่ะแม่
ไม่ยากเลยแม่คือ
เดี๋ยวนี้น่ะง่ายมากแต่ก่อนน่ะนาน
เท่า เท่ากับทำบัตรประชาชนเลยแป๊บ
แม่นเร็ว
แต่ว่ามันนั่นแต่ว่าแต่ว่ามันโดนตอนนั้นรอคิว
เดียว กรอกเอกสารปึ๊บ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  อืม
เพราะว่า
ถ้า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 บางหม่องกับบ่มีคิว
อั่นเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวนี้มันมันโควิดเขาสิจำกัดการการ
อั่น
เขา
เข้าไปแออัด
เขาจะเอาบัตรเอาแค่ห้าสิบคนหรือสามสิบคนแค่นั้นเองนะ
แม่นแม่นเร็วเร็วเดี๋ยวนี้น่ะอยู่อุดรน่ะก็เร็ว
ไปจองบัตรแล้วก็ อุดรขอนแก่นอุบลมีหมด
อุดรเร็วขอนขอนแก่นมีไหมคะ
อยู่
มีขอนแก่นก็มีขอนแก่นจังหวัดใหญ่ต้องมีขอนแก่น
เกาลงเกาหลีก็น่าไปนะ
ได้อยู่พาสปอร์ตเพราะว่ามันจะไปลาว
อุดรอุบล พี่ก็ทำอยู่อุดรนะ
อืมหนูหนูก็เฮ็
พาสปอร์ตอะ
อยากเฮ็ดอยู่เดะแม่
ดอุดรแม่น
ไปไหมไปหยิบอุดร
ไปวันไหนอะ
เขาทำเท่าไหร่พันเท่าไหร่
ขอนแก่น ว่างมื้อใดว่างเขาอยาก
นั่นแหละ
อุดร
ฮะ
พันหนึ่ง
เขาทำพัน พันหนึ่ง
พันสี่สิบบาทค่าส่งไปรษณีย์
พันกว่านี่ล่ะ
เออใช่ใช่ค่าส่ง
สี่สิบ เขาให้ไปส่งไปบ้านแล้วจะไปรับเองแค่นั้นเองครับส่วนมากเขา
อืม
ใช่
ส่งไปบ้าน
ส่งบ้าน
บ่อ้ายเพราะว่าอั่นอยากไปเที่ยวลาวหาแม่อยู่นะ
แมน
ไปไปนี่จะไปวังเวียงอยู่นี่
อืมลาวฝั่งไหน
นั่นแหล้ว
ลาวฝั่งไหนคะวังเวียงสวย
จะไปวังเวียงอยู่นี่
นั่นแหละแล้ว
มากแต่หนูยังไม่เคยไป
สวยนี่จะไปนี่
ไม่ แล้วหนูจะได้ไปทำไว้
ไปว่าเฮ้าสูนัดกัน
เนาะไป
ถ้าไปถ้าไป
นัดกัน
แบบทริป
พร้อมกันเพราะว่าเขาไปนัดแม่อยู่ลาวพร้อม
แบบมันคือสิม่วนอ่ะเนาะ
มวนมวนเพราะว่าหูจักคนเฮ็ดทั่วอยู่หันอยู่
เป็นทริปแบบว่า
แม่น
นั่น
ตะนอยน่ะรู้จักมันพาไปเที่ยวได้หมดเลย
แม่น
มันคักตัวละ
เรารู้จักจั่ง
อืม
เอาไปค่ะ
ซั้นมันสิสำบาย
ไปจ้าไป
ไปประตูชัยแหม
เราเป็นคนเราเป็นนางฟ้าเรามีน้ำใจ
อืม
วันจะพาไป
วังเวียงน่ะสวยมาก
ไปกัน
เอออยากไป
มอไหนนั่ง
เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ